การจากไปของคุณแตงโมภัทรธิดากว่า 2 เดือนเต็มครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศยังคงจับจ้องอยู่แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยในเรื่องของสำนวนคดีครับ
ใช่ค่ะ คือย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมว่าไม่ใช่การปิดคดีนะคะ เป็นการสรุปสำนวนคดีเท่านั้นค่ะสำหรับการเสียชีวิตของแตงโม แล้วตำรวจเนี่ยก็แจ้งว่าภาพจากกล้องวงจรปิดได้สันนิษฐานนะคะ ว่าแตงโมตกเรือเวลา
ลึกจะเป็นความเว้าในลักษณะนี้
22:34 น. 10 วินาทีและแพทย์นิติเวชค่ะก็สรุปการเสียชีวิตนะคะว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาด องศาและความเว้าของใบพัดแล้วมีลักษณะที่เข้ากันได้กับ
ใช่
แล้ว
บาดแผล
ครับ
ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหา 5 คนบนเรือ
อีกทั้งเมื่อทำการ
แล้วก็กุนซืออีก 1 ราย
นี้แล้วพบว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้าในลักษณะนี้
ข้อหาหลักๆนะคุณผู้ชมที่ทุกคนเจอก็คือเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ใช่ครับนะฮะภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นไปก็คือภาพที่ทางคุณตำรวจเขาได้มีการสันนิษฐานนะครับเรื่องจากที่ว่าแผลที่ขาของคุณแตงโมนะฮะแล้วก็แน่นอนครับหลังจากนั้นครับทางอัยการได้อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว 6 ผู้ต้องหาครับแล้วก็มีการนัดฟังคำสั่งพนักงานอัยการอีกครั้งในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีครับซึ่งถ้าเกิดไม่มาตามนัดเนี่ยก็จะมีการออกหมายจับต่อไปครับ
ใช่ค่ะ การแถลงข่าวครั้งนี้เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะคะ เพราะอะไรใน Twitter ถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนเกิดเหตุใหม่ๆ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วแฮชแท็กว่าแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมตอนนั้นขึ้นอันดับหนึ่งแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ หลังจากแถลงจบปั๊บ Twitter อันนี้แฮชแท็กอันนี้ขึ้นอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ครับซึ่งแน่นอนครับส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยนะฮะกับการแถลงข่าวสรุปคดีนะครับของทางคุณตำรวจเองนะฮะด้านของเพื่อนสนิทครับที่แน่นอนก็ทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมมาโดยตลอดนะครับอย่างโมอามินาฮะมีโอกาสเปิดใจกับวันบันเทิงของเราหลังจากได้ฟังคำแถลงนะครับซึ่งก็บอกว่าขอไม่ออกความคิดเห็นใดๆความจริงจะเป็นอย่างไรก็จะยอมรับหรือไม่ก็จะให้ทุกคนเนี่ยพิจารณาเอาเองครับส่วนหลักฐานต่างๆเนี่ยต้องดูบทสรุปในชั้นอัยการเพราะว่ามีทั้งสอดคล้องแล้วก็ไม่สอดคล้องกันนะครับพร้อมยืนยันว่ายังไงก็จะสู้เพื่อแตงโมและก็อยากจะขอความเห็นใจจากทุกฝ่ายหลังจากนี้จะไม่ขอพูดถึงคดีของแตงโมอีกครับ
ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะมาดูฝั่งของคุณฮิปโปบ้างตรงกลางตรงนี้นะคะ คุณฮิปโปเนี่ยเปิดเผยบอกว่าส่วนตัวก็น้อมรับนะในคำแถลงของตำรวจ แต่หลังจากนี้ก็ขอปล่อยค่ะ ให้เป็นเรื่องของกระบวนทางกฎหมายต่อไปก็แล้วกันค่ะ
บางอย่างเนาะเราก็ตั้งข้อสมมติฐานไว้ก็ไม่ตรงกับเขาก็ต้องตามนั้นนะคะของหนูก็คงไม่มีความคิดเห็นอะไรก็นอกจากบางอย่างมันอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้ยินก็ต้อง move on ต่อค่ะอย่าเรียกว่าคาใจดีกว่ามันแค่ตั้งข้อสงสัยเฉยๆเนาะอย่างการตกท้ายเรือเนี่ยเราคิดว่าตกหน้าเรือ
ซึ่งเมื่อเทียบกับเรือจริงแล้วแสงไฟจากท้ายเรือนี้จะอยู่ในถึง 22มีลักษณะเป็นแนวบนขาทั้งสองข้างลึกจะเป็นความเว้าในลักษณะนี้ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดก็จะสัมพันธ์กับบาดแผลข้างขวาในลักษณะนี้ซึ่งเมื่อได้
มันก็จะมาตรงกันละแต่ในเมื่อตำรวจเขาสรุปมาเนาะเขาก็มีหลักฐานพยานอะไรเงี้ย เราก็ต้องน้อมรับได้ในส่วนตรงนั้นนะที่เขามีหลักฐานมาแย้งอะนะก็อยู่ที่ว่าแม่เขาจะยังไงต่อก็สุดแล้วแต่คุณแม่เลยแต่ทางตัวเพื่อนๆเองก็คอย
องศา และความเว้าของใบพัดแล้วมีลักษณะที่เข้า
support คุณแม่อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
นี่แหละครับก็เป็นคำนะฮะจากเพื่อนสนิทนะครับที่ได้ฟังคำแถลงการนะฮะในส่วนของการ สำนวนคดีของทางตำรวจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งครับอย่างคุณพิงกี้สาวิกาครับก็ได้มีโอกาสโพสต์คลิปนะฮะของคุณแตงโมฮะเป็นคลิปนี้ครับลงใน IG Story ฮะพร้อมกับติด Hashtag ครับ Miss You Angel นะฮะก็เป็นความคิดถึงครับที่มีต่อเพื่อนนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณพิงกี้เองก็เรียนโรงเรียนเดียวกันกับคุณแตงโมด้วยนะคะตอนเด็กๆมาฝั่งแฟนหนุ่มของแตงโมกันบ้างคุณผู้ชมค่ะคุณเบิร์ตค่ะมีการโพสต์รูปนี้รูปคู่กับแตงโมนะคะแล้วก็แคปชั่น
ครับ
miss you so much คือมันเรียบง่ายมากนะแต่มันเป็นคำพูดที่แบบโอ้โหทุกคนมาอ่านนะคุณผู้ชมแล้วน้ำตาคลอจริงๆแล้วก็มีการโพสต์
ครับ
IG Story ต่อด้วยนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่เป็นทะเลเนี่ยคุณผู้ชมเป็นถ่ายทะเลนิ่งๆแบบนี้เลยแต่มีคำว่า you
นะพอดูแล้วก็ทำให้รู้สึกนะครับว่าความคิดถึงนะครับที่มีต่อคนรักเนี่ยมันไม่ได้หายไปเลยนะครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนครับก็ยังมีเรื่องเดือดๆเช่นเดียวกันครับอันนี้เกิดขึ้นกลาง IG ของพี่หนิงปณิตานะครับเมื่อพี่หนิงฮะได้โพสต์ภาพครับเอารูปที่แซนโพสต์เนี่ยนะฮะมา repost ใหม่ใน IG พร้อมกับข้อความว่านี่ครับดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงแล้ววันนี้ว้าวแล้วก็มีอีโมจินะฮะยิ้มออกแล้วเนอะเป็นกำลังใจให้กับเป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเองจุดๆบนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอครับ
ตอนแรกอะเอาจริงๆนะที่อ่านโพสต์ของพี่หนิงปณิตาเอ๊ะยังไงเอ๊ะก่อนหน้านี้ไม่ได้ยินดีเอ๊ะยังไงแต่หลังจากนั้นพอมาเห็นข้อความข้างล่างค่ะเพราะว่าแซนมาตอบกลับพี่หนิงบอกว่าขอบคุณค่ะพี่หนิงก็เลยตอบกลับคอมเมนต์แซนไปบอกว่ายินดีค่ะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอย่างไรมันคือกรรมผลของการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่วย่อมตามสนองผู้กระทำไม่มีใครหนีพ้นไม่มีอะไรที่มีอำนาจดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรจะดีก็ด้วยการทำดีของเราชั่วก็ด้วยการทำชั่วของเราเองทุกอย่างคงต้องใช้เวลาค่ะแค่รอเวลา
ฮะ เหมือนจะจบแต่ไม่จบครับคุณแซนก็กลับมาตอบกลับอีกนะฮะเรื่องบาปกรรมแซนทราบดีค่ะเพราะว่าที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้างแต่วจีกรรมที่พวกคุณสร้างก็ย่อมส่งผลเช่นกันแซนคงได้แต่รอเวลาให้ความจริงเนี่ยปรากฏ สำหรับทุกคนที่ว่าแซนขออโหสิกรรมให้นะคะ โอ้โห นะฮะ
คือกลายเป็นว่าโอเคพอเราไปอ่านจากคอมเมนต์นะคุณผู้ชมเราก็เข้าใจแล้วล่ะว่าโพสต์นี้ของพี่หนิงคืออะไร
หมายความว่าอย่างไร
ใช
นะฮะแต่เหมือนจะจบมันไม่จบเพราะมีการตอบกลับไปกลับมาแบบนี้แหละครับ
่ ถูกต้อง
นะฮะก็คงต้องรอกันอีกทีก็คือวันที่ 27 ครับที่มีการนัดของทางอัยการ
ค่ะ
นะฮะดูว่าทั้ง 6 คนนี้จะไปพบหรือไม่ถ้าไม่ไปพบก็จะมีการออกหมายจับแล้วก็เรียกตัวต่อไป
ใช่รอติดตามกันด้วยสำหรับคดีนี้นะคะ